วันนี้ได้น้องเต่ามาค่ะ นี่ค่ะ น้องเต่าค่ะ มีโชคมีลาภค่ะ โชคดีค่ะ เราได้เจอกัน โชคดีมากเลย เราก็มาขอโชคขอลาภกับน้องเต่ากัน นี่ มาแล้ว มาแล้ว หวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นี้ เราจะมาขอโชคขอลาภกับน้องเต่ากัน ขอให้มีโชคมีลาภหน่อยนะ น้องเต่านะ ขอให้มีโชคมีลาภ หมาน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 ปังปังหน่อยนะจ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ สองตัวมาแล้วค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภด้วยเถิด หวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ขอให้มา เลขธูปที่กำลังจุดนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 เรามารออีกหนึ่งตัวกันค่ะ